T A T O F S E R O เมื่อวันพรุ่งนี้เกิดเหตุไม่คาดฝัน หากฉันเหยียบตีนลูกรอมาตอและพองให้คนมาเก็บมองเทไปสั่งงั้น ถ้าเป็นแบบนั้นวันนี้เธอฟังฉันจะบอกเธอจะเชื่อว่าลิ้นผู้ชายนะมักจะปลิ้นมักจะปลอกแต่เธอคนดีบรู้ไว้หัวใจของฉันที่คลั่งไคล้ในตัวของเธอมันหนักมันหนากว่ามัธยมนิยมชมชอบตัวก็ไม่ และเพราะฉะนั้นฉันจึงไม่ปลิ้นจึงไม่กรอกมาสอรักที่เธอยิงมามันพงมันให้ตาฉัน เอาเข้าเอาของเคลี้ยงออกนอกห้อง แต่ไม่กล้าลบรูปเธอจาก memory ที่อยู่ในกล้องถึงเข้าใจความรู้สึกของน้องกะทิที่ขาดน้องช่องว่าน้ำตาเช่นหัวเขามันไหลลามได้ไปถึงนอกข่าวยกเป็นผู้ต้องหาในคดีที่ใช้ส้นเท้าคิดแทนหัวใจก่อนจะ
สวัสดีครับผม <laughs> พบกับนาย shajoo นะครับผม โอ้ยตอนนี้กำลังวุ่นวายกับกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> น้องแมวหมดแปลงร่างเลยนะครับผม <laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลย แมวเยอะแมวเยอะ โอ้ยมีตายแน่นอนรอบนี้ ตอนแรกผมนึกว่า แปด พี เอ็ม นะครับผม เป็นสองทุ่มเนาะ ตอนนี้มันมาทุ่มหนึ่งเนาะ ทุกวันเสาร์นะครับผม ถ้าใครกำลังดูอยู่ หรือยังไงก็ท่านพลาดแล้วแหละ <laughs> หรือยังไม่ได้พลาดและอยากมาดูก็ไม่ว่ากัน เนาะ <laughs> กูจะเอาแมวมาสู้ <laughs> มีแมวสันเจนนะครับผมเลยแมวสันเจน จะตายห่าแล้วอยู่ใกล้บอส เอาไง ไหวไหมวะ <laughs> หิวกูดี จะตายแล้ว จะตายแล้ว กูจะตาย <laughs> เลือดเยอะนะครับผม เลือดเป็น เอ็ม เลยนะ นี่กิจกรรมน้องแมวที่เราดูกันอยู่นะครับผม ใกล้ตายหรือยังนี่ ยู เอฟ โอ เนาะ ของอะไรเนี่ย มารอดูกันเลยดีกว่านะครับผม เข้า เข้ากูบ้างไหมเนี่ย ไอเทมเนี่ย เอ้ย ได้อยู่ว่ะ <laughs> แล้วกูมาแปลงเป็นแมว ไอพวกนี้มันธาตุอะไรกันเนี่ย ขอถ่ายรูปเลยดีกว่า เผื่อจะได้อะไรบ้าง โอ้ย มันเยอะไปหมดเลยเว้ย แคปหน้าจอไป โอ้ย แหลกแหลก โอ้โห ระดับนี้เครื่องแหลก ไม่ธรรมดากันเลย โอ้โห กู กูแทงมอน กูแทงมอน ไม่มีใครรุมบอสเลยเหรอ โอ้ตาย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 กันเยอะเลย <laughs> save ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย จะหมดเวลาแล้ว ยืน save ตรงนี้เลย โอ้ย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  save ไม่ได้เหรอ โอ้ยมันเอาว่ะเฮ้ยมันเอาว่ะ กูจะมีชีวิตรอดไหมเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย มามาหมดแล้วว่ะ หมดก๊กแล้วทีมอยู่ไหน เราใส่อะไรไปบ้างขอดูหน่อยโอเค ถ้าบัฟนี่จะตีมันแรงไหม ชนแก้ว ไอ้โพลิงนี่แม่งแดกจอมแดก จริงๆผมเราเราฆ่าโพลิงเราได้ก็ก็ได้ของนะ ตีแม่งแต่โพลิงเนี่ยครับเพราะโพลิงมันอม <laughs> เออ ยู เอฟ โอ อยู่ไหน ยู เอฟ โอ อยู่ไหน มา ไอ้แมว เร่งหน่อย ตีมันทุกตัวเลยครับ ขามันเฮ้ยมันบังคับกู ไอ้แมวระยำ <laughs> โอ้ยโอ้ย พากูไปไหนนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมไอเทมไม่เข้า ไม่ได้โลภมากเลยเนี่ย <laughs> มันบั๊กมันบั๊กแน่นอน ยานแม่จะตายแล้วยานแม่จะตายแล้ว เอ้ย โอ้ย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  ไปไปไป ใครมีวินี่เจริญเลยครับจงเจริญเลย ไปเฮ้ยโนบอส ทุบมันทุบมัน ต้องลาดบอสได้ได้ <laughs> จังหวะนี้ ทันไหม มาทัน ลาดบอสจะได้ของดีนะครับผม ต้องดีแน่นอนจังหวะนี้ ใครจะตายก่อน เราหรือบอส โอ้ย ของเยอะแยะเลยเว้ยของไม่เต็มก่อนนะ เออเออช่องเยอะเว้ย ฮะ โหแต่หาตี้แมวไม่ยิงกันแมวจะตายแล้วเนี่ย แม่งแช่แข็ง ติดฟอสเหรอวะ <laughs> ต้องหาเสื้อกันฟอสแล้วนะ ตีมันครับ ตีมัน ตีมัน ยังไงยังไง ยังไงยังไง จะอนาจใจสักแค่ไหนเชียว กูอยู่ใกล้ๆบอสไว้ก่อนแหละ <laughs> เออ มา ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เข้ากูทีเพียงเพียง เพียง เพียง อีกติดนึงเลือดแม่งสี่ล้านอ่ะ เฉพาะผมแปลงร่างนะสี่ล้าน เอ้ยเอ้ยตายแล้ว แมวตายแล้วแมวตายแล้วยังไงยังไงอะไรได้อะไร ฆ่ามันตีมันตีมันเรื่อย ไอแมวยังไง ตีให้หมด โคลิงโคลิงก็ไม่เว้น ใครได้ เอ็ม วี พี วะโอ้โหคนไทยด้วย แรดนะฮะ เอ็ม วี พี แดกไปเลย สิบ เอ็ม รวยเลยเน้นๆ แมวจบแล้วส่ง quest เหรอ ดูกันดีกว่า เกี่ยวไหม อ่ะเข้าไปดูกันดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะแวบ ไม่ใช่นะ ไม่มีแล้ววะ เออ เออ ได้พวกเนี้ย อ่ะ มาอีกทีก็เสาร์หน้ามั้ง จะขายออกไหมเนี่ย ขยะพวกนี้ กูเดิน quest ใต้ต่อดีกว่า <laughs> โอเค เนาะก็ ก็เคยบอกกันไปแล้วตอนช่วง อ่า แอปแพดว่ามันจะมีกิจกรรมแมวนะ แต่มันบอก แปด พี เอ็ม นี่แม่งล่อมาหนึ่งทุ่มเลย
ミッションを受けますか？
ก็คือเจ็ดพีเอ็ม นะครับผม
おめでとう。ミッション完了です。はい。ミッション契約成功。
ไปละไปละ ไม่มีอะไรละ เอ้ย กดผิด <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ เนาะ กี่นาทีก็ไม่รู้ <laughs> สี่ห้านาที